โครงการ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทนะครับ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ เราจะมาเปิดเผย เจ็ด เงื่อนไขรับเงินสดนะครับ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในเฟสสองนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ เมื่อวานวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ทางกระทรวงการคลังได้มีการเคาะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับในเฟสสองออกมาเรียบร้อยด้วย เจ็ด เงื่อนไขที่เราจะคุยกันดังต่อไปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจ็ด เงื่อนไขนะครับของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟสสอง หนึ่ง เป็นผู้สูงอายุอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ กลุ่มนี้มีประมาณ สามถึงสี่ ล้านคนนะครับ สอง ต้องเข้าเงื่อนไขการมีรายได้ไม่เกินนะครับปีละ เจ็ดหมื่น บาท หรือมีเงินฝากในบัญชีรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ สาม ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะครับตามกำหนดระยะเวลาที่เคยเปิดให้ลงทะเบียนไปเท่านั้นนะครับหากลงทะเบียนในสมาร์ทโฟนไม่ทัน รอบนี้จะไม่ได้รับเงินหมื่นนะครับต้องรอรอบนะครับลงทะเบียนสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่จะประกาศต่อไป ก็คือรอบนี้ไม่รวมกับผู้สูงอายุที่ไม่มีสมาร์ทโฟน อันนั้นเดี๋ยวต้องไปรอนะครับเพราะนั้นใครที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วนะครับในตอนที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนแอปทางรัฐนะครับคุณก็มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ในนี้นะครับอยู่ในเงื่อนไขนี้นะก็ถือว่าเข้าเงื่อนไข สี่นะครับเมื่อลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วนะครับจะต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดเพราะนั้นรอนะครับเขาตรวจสอบว่าเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆนะครับคุณครบหรือเปล่าอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปไหมนะครับมีเงินในบัญชีเท่าไหร่นะครับมีรายได้เท่าไหร่นะครับ ห้า แจกเงินหมื่นรอบนี้จะโอนเป็นเงินสดเหมือนเดิมนะครับแต่จะไม่ซ้ำกับปุ่มเป้ากลุ่มเป้าหมายในเฟสหนึ่งที่แจกไปแล้วก็คือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผู้ที่เป็นผู้พิการนะครับกลุ่มหรือกลุ่มเปราะบางที่ชัดเจนว่าไม่มีใครได้รับสิทธิ์ซ้ำแน่นอนนะครับเขาจะตัดไปคือกลุ่มคนอายุ หกสิบ ปีอ่ะก็มีบางคนที่อยู่ในผู้พิการด้วยอยู่ในสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็จะตัดทิ้งไปนะครับไม่ได้นะมันจะไม่มีการได้ซ้ำซ้อนนะครับ หก กระทรวงการคลังจะดำเนินการโดยการโอนเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาทผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณเพราะฉะนั้นนะครับสามารถที่จะรอการผูกพร้อมเพย์นี้ได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวเขาจะมีข้อมูลขึ้นมาว่าให้เราไปตรวจเช็คว่าสิทธิ์เราเนี่ยได้รับการอนุมัติแล้วหรือยังผ่านแอปทางรัฐนั่นแหละนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดเผยเพราะผมผมลองเข้าไปดูของคุณแม่แล้วนะครับมันยังไม่มีขึ้นมานะครับ เจ็ด กำหนดช่วงเวลาการโอนเงินหมื่นคาดว่าก่อนเทศกาลตรุษจีน สองห้าหกแปด นะครับหรือภายในเดือนมกราคม สองห้ หกแปด ก็หวังว่าเงินก้อนนี้นะครับจะเป็นเงินนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับของผู้สูงอายุในกลุ่มในกลุ่มผู้สูงอายุในกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งไม่ได้อยู่ในกลุ่มเฟสหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มเฟสสองที่ยังรอรับเงินอยู่นะครับยังไม่ได้รับเงินก็หวังว่าตัวเงินตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับของไทยเราได้นะครับหลังจากเฟสหนึ่งจัดการเรียบร้อยส่วนใครที่รอนะใครที่ลงทะเบียนแต่อายุต่ำกว่าหกสิบปีแล้วรออยู่ก็ไปรอเฟส นะครับเฟสสามเนาะน่าจะเฟสสามเนี่ยแหละไปรอว่าจะมีการเปิดนะครับอนุมัติเมื่อไหร่แล้วจะเป็นรูปแบบไหนคาดว่านะครับแอดมินคาดว่าจะเป็นในรูปแบบของเอ่อดิจิทัลนะครับคือผ่านแอปนะจะไม่ใช่เงินสดละถ้าเกิดเป็น part ของกลุ่มที่อายุต่ำกว่าหกสิบปีนะครับเพราะฉะนั้น เจ็ดเงื่อนไขนี้ใครเข้าเงื่อนไขรอได้เลยนะครับได้เงินหมื่นแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาประกาศพร้อมกันว่าจะได้วันไหนที่เป็นวันที่แน่นอนนะครับอันนี้มันเป็นการคร่าวๆว่าภายในเดือนมกราคมสองห้าหกแปดนั่นเองนะครับก่อนจากกันนะครับเตือนภัยวัยเกษียณนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่เกษียณอายุมีเงินอยู่กับบ้านนะครับมีเงินอยู่ในบัญชีมากมายนะครับเป็นที่หมายปองของมิจฉาชีพอย่างยิ่งเพราะนั้นระมัดระวังไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนนะครับหากมีใครโทรมานะครับแล้วชี้ชวนนะครับให้คุณลงทุนกับเราแล้วก็ให้ผลตอบแทนเสนอผลตอบแทนสูงมากนะครับห้ามเชื่อเด็ดขาดห้ามเชื่อเด็ดขาดนะครับแล้วถ้าใครนะโทรมาบอกว่าคุณเป็นผู้โชคดีนะครับคุณจะได้รับรางวัลตัวนี้นะเราส่ง เอส เอ็ม เอส ไปแล้วให้คุณคลิกลิงก์นี้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเลยเพื่อได้รับรางวัลห้ามคลิกห้ามโหลดเด็ดขาดนะครับแล้วถ้าใครนะโทรมาบอกคุณว่าบัญชีคุณพัวพันกับยาเสพติดนะครับถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงต้องโอนเงินทั้งหมดมาให้เราตรวจสอบเด็ดขาดมาให้เราตรวจสอบทันทีนะครับห้ามโอนเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเมื่อได้รับสื่อสารเหล่านี้แล้วห้ามเชื่อนะครับให้โทรไปหาลูกหลานของคุณและเล่าเรื่องราวนี้ให้ฟังนะครับอย่าเพิ่งโอนอย่าเพิ่งเชื่อนะครับอย่าเพิ่งคลิกเด็ดขาดนะครับจะได้ปลอดภัยเงินของคุณจะได้อยู่ใช้ไปนานๆคิดคิดก่อนคลิกนะครับสามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลโดนดูดเงินจากมิจฉาชีพที่ใช้แอปควบคุมมือถือนะครับหนึ่งเลยนะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับและต้องระมัดระวังเสมอคือหนึ่งหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างเช่นเช่นแอบอ้างเป็นธนาคารก็ต้องโทรไปหาธนาคารไปถามว่าอันนี้ใช่ของคุณจริงๆหรือเปล่านะครับแต่ธนาคารไม่ส่งข้อมูลอะไรพวกนี้ให้คุณคลิกหรอกสองนะครับพิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองนะครับตรวจทานให้ถูกต้องต้องเป็น ยู อาร์ แอล จริงของเว็บไซต์นั้นเท่านั้นนะครับอย่าไป เชื่อนะ เวลามันมีลิงก์มาอย่าไปกดเด็ดขาดนะ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่ App Store หรือ Google Play Store เด็ดขาดนะครับ แล้วก็ไม่ใช้ Wi-Fi เพื่อทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ ต้องใช้ สามจี สี่จี ของคุณเท่านั้น เพราะนั้นระมัดระวังไว้เลยนะครับ มาอีกแล้วหลอกให้ลงทุนนะครับ พวกนี้มันจะมีกลเม็ดดังต่อไปนี้ หนึ่ง แอบอ้างว่าเป็นธนาคารเป็นหน่วยงานรัฐนะครับ เป็นอะไรที่น่าเชื่อถือนะครับ โดยปลอมแปลงเอกสารมานะครับ สอง หลอกล่อด้วยผลตอบแทนสูงเกินจริง เพื่อให้เราหลงกล ให้เราตกเป็นเหยื่อให้เรารู้สึกโลภนะครับ สาม จะหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจเพื่อให้ลงทุนเพิ่มนะครับ สี่ ก็จะบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายและค่อยๆหนีหายลบไลน์นะครับ ติดต่อไม่ได้ เพราะนั้นมีสติอย่าหลงเชื่อสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้น ศึกษาทำความเข้าใจนะครับ ไม่มีอะไรมาได้ง่ายๆนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนต้องศึกษาข้อมูลให้ดี ไม่มีใครเอาเงิน ฟรีๆมาให้คุณได้ง่ายๆ ไม่มีใครให้ผลตอบแทนคุณได้เยอะแยะ ไม่งั้นคนเขาก็รวยกันหมดแล้ว ระมัดระวังนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ Channel เราด้วยนะครับ Rangforever Project นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ ประกันสังคม การเขียนโปรแกรมโปรเจกต์ต่างๆนะครับ แจกอยู่ใน Channel เรานะครับ รายละเอียดมีให้เลือกมากมายนะครับ แล้วก็มี playlist เยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวให้ดู playlist นะนะครับ playlist หมวดหมู่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันสังคม โปรเจกต์นะครับเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม วิธีการเขียนโปรแกรมนะครับ สอนการเขียนโปรแกรม Database ต่างๆ รวมถึงรีวิวเกมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มาณที่นี้ด้วยนะครับ มีให้เลือกเยอะแยะเลย กดรัวๆเลยนะ